สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิว พิณไฟฟ้าไม้ประดู่แดง2คอนะครับ ส่งค้างคาวไฟนะครับเป็นตัวที่2นะครับ ล่าสุดนะครับ ที่ผมทดลองทำ2ข้อนะครับ เป็นตัวที่2นะครับ อาจจะแตกต่างกับ ตัวแรกนิดหน่อยนะครับตัวแรกผมเฮ็ดให้มันใกล้เคียงกับแบบที่เพิ่นส่งมานะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับคือเป็นไอเดียของผมนะครับ ผมเฮ็ดให้มัน คล้ายๆค้างคาวให้หลายกว่าตัวที่แล้วนะครับ2 คอนะครับไม้ประดู่แดงลายธรรมชาตินะครับผม ด้านหน้านะครับต่อไปด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ หัวหนักนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเร่งนะครับ การใส่หัวหน้าให้ตรงนี่เป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่า มันเป็นแบบถอดไดนะครับ ถ้าใส่แบบ บ่ฝีมือนะครับ เวลาหมุนมันจะบ่ตรงนะครับแต่ตอนนี้ผมเฮ็ดค่อนข้างละเอียดนะครับ แน่นแน่นและก็ตรงนะครับ หัวหน้านะครับ กับ สองวอลลุ่มคือเก่านะครับวอลลุ่มตัวบนนะครับคุ้มข้อบนนะครับ วอลลุ่มตัวล่างคุมคอล่างนะครับ selector คุมคอล่างหน้าหลังนะครับ ปุ่มทุ้มแหลมบ่มีนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยว่าไปแต่คลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วปุ่มทุ้มแหลมมันก็จะเปิดอยู่ที่ไซส์สุดอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปก็ต้องเปิดไว้ที่ไซส์สุดนะครับ ก็คือสมมติว่ามันมี ปุ่มโทนทุ้มแหลมนะครับก็ คิดว่าเปิดไปที่ไซส์สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคนะครับ สวยงามนะครับ คือผมออกแบบให้มันเบาเบาลงนะครับ เบาลงนะครับคือผมลดขนาดลงนิดหน่อยนะครับ กระบอกหนักหลายนะครับสำหรับน้ำหนักนะครับ ไม่หนักมากนะครับพอดีพอดีสะพายนะครับ การเล่นนะครับกับโบเกกะนะครับเห็นไหมครับ โบเกกะนะครับเล่นได้สะดวกปกติทุกข้อนะครับ ทุกข้อทั้งคอล่างและคอบนนะครับ สำหรับข้อบนนะครับจะเป็นคีย์ผู้ยิ่งนะครับ เป็นคีย์ที่สูงนะครับ อย่างเช่นC minor G minor นะครับก็ให้ตั้งที่ ข้อบนนะครับข้อล่างก็เป็น A minor นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเล่นในรูปแบบใดนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังเสียงนะครับเป็นภาคไฟฟ้านะครับ ภาคไฟฟ้าที่ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มี echo นะครับ คือเป็นเสียงจากพิณโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวครับผมขออนุญาตเสียบสายครับ เปิดอยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดนิดหน่อยนะครับ ผมจะลองข้อบนแล้วก็แล้วกันนะครับเป็น C minor นะครับ เสียงใสนะครับพุ่งดีนะครับ ข้อบนเป็น C minor นะครับ ต่อไปเป็น ข้อล่างนะครับเป็น A minor นะครับ A minor นะครับฟังกันเลยครับ นะครับสำหรับการเล่นนะครับผมแนะนำให้เล่นที่ละข้อนะครับ สมมติว่าข้อบนไม่เล่นก็ปิดสัญญาณ volume ไว้นะครับเพราะว่าอย่าเปิดพร้อมกันนะครับ ถ้าเปิดพร้อมกันนะครับเสียงมันจะ drop ลงนะครับ คือมันกระจายไปหลายตัวนะครับมันก็เช็ดเสียงให้เสียงลดลงนะครับ ผมก็แนะนำให้เล่นที่ละข้อนะครับ สมมติว่าจะไปเล่นข้อบนกับปิด volume ไว้นะครับ เปิดข้อบน นะครับเสียงดีนะครับพุ่งนี้นะครับเล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย2คอนะครับเล่นไม่เกะกะนะครับ เล่นได้ สะดวกทึ่งข้อบนข้อล่างนะครับ น้ำหนักกับปกตินะครับ คือสายสะพายหอย น้ำหนักทวงพอดีนะครับ หอยคล้ายๆกีตาร์นะครับ สำหรับการเก็บนะครับผมแนะนำให้ตั้งนะครับ ตั้งไว้นะครับตั้งประมาณนี้นะครับสูงหาขาตั้งมาตั้งไว้นะครับ บ่แนะนำให้สะพายแขวนลักษณะนี้นะครับเวลาเขาจัดเก็บนะครับ ถ้าจะ ประดับบ้านก็ต้องหา ตะขอเกี่ยวนะครับเกี่ยวลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ต้องเกี่ยวข้อน้ำนะครับเพราะว่า ธรรมชาติของไม้นะครับ มันดนๆไปมันอาจจะมี บิดโกงนะครับถ้าเก็บบ่ถือลักษณะนะครับ พอดีครับคือตั้งไว้ลักษณะนี้นะครับ ตั้งเอียงนิดๆได้นะครับ เอียงประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเหตุให้การใช้งานมัน ยาวนานขึ้นนะครับ สำหรับการจัดเก็บนะครับ ให้เบื้องรอบสุดท้ายครับ สวยงามนะครับดุดันนะครับ ดุดันแต่สวยงามนะครับ ค้างคาวไฟตัวล่าสุดนะครับ สำหรับรีวิวเสร็จแล้วนะครับผมก็จะจัดส่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่งไปทาง น่าจะเป็นพิษณุโลกนะครับ <laughs> ที่อยู่นะครับมักบอกผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยหลายๆนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ